สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูผักชีนะครับ ที่ผมได้ ปลูกนะครับผม ได้ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดวันนะครับผม นี่ครับ ผักชีก็ได้เจ็ดวันนะครับ ที่ผมได้หว่านเมล็ดนะครับผม อันนี้ผมจะหว่านเมล็ดเอาเลยนะครับผม ผมไม่ได้ทำเป็นร่องแล้วก็หยอดเมล็ดนะครับ นี่ครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ ผมเห็นมัน ไอ้งอกงอกขึ้นมานะครับผม ผมก็เลยถ่ายไว้นะครับ ถ่ายไว้ให้เพื่อนดูนะครับ แล้วผมก็จะ อัปเดตไปเรื่อยนะครับ จนกว่าจะ ได้เก็บผลผลิตนะครับผม สำหรับผักชีนะครับผม นี่ครับ ผมก็จะนำแกลบนะครับผม แกลบดิบแกลบดำนะครับ ท่านผู้ชมก็จะมองเห็นอยู่เนาะ นี่ครับ มันก็ก็จะเป็นแกลบดิบนะครับ แล้วก็แกลบดำนะครับผม แล้วก็มูลสัตว์นี่ครับ อันนี้เป็นมูลสัตว์นะครับผม ผมก็จะใช้จอบนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ หว่านเมล็ด หว่านเมล็ดลงแล้วผมก็นำคาดนะครับนำคาดมาเกลี่ยนะครับผม เกลี่ยกบเมล็ดบางๆนะครับผม อ่ะโอเค สำหรับการให้จุลินทรีย์นะครับ ผมก็จะให้สัปดาห์ละสองครั้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นผักชี ปลอดสารพิษนะครับผม ปลอดสารพิษสารเคมีเนาะ สำหรับผักชีที่ผมปลูกนะครับผม ครับสำหรับการสำหรับการหว่านเมล็ดเนาะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องหว่านให้มันถี่มากเกินไปนะครับผม นี่ครับ เพราะว่าเวลาตอนที่เขาโตนะครับ เขาโตขึ้นมานะครับ มันมันจะเบียดกันมากนะครับ มันมันจะแย่งอาหารกันเยอะเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหว่านให้มันห่างนะครับผม นี่ครับ สังเกตดูของผมนะครับ ตอนนี้มันมันดูไม่สวยหรอกเพื่อนๆ นู่นตอนที่มัน ใกล้จะได้เก็บผลผลิตนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับก็ผ่านไปอีก ห้าวันนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าผักชีของผมนะครับ ก็เริ่ม งอกขึ้นมาเยอะนะครับผม นี่ครับ ถ้าผมจะให้จุลินทรีย์นะครับ ก็ต้องให้ผักชี มีใบจริงสัก สองถึงสามใบนะครับ ผมถึงจะให้จุลินทรีย์นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆก็ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผม นี่ เริ่ม เริ่มสวยแล้วครับผมเนี่ย ถ้าผมหว่านเมล็ดทีนะครับ มันก็จะเบียดกันมากเลยนะครับผม ตอนแรกๆนะครับ มันก็จะดูห่างๆเนาะดูไม่สวยเนาะแต่ตอนนี้ก็เริ่มดู เริ่มมันเริ่มดูสวยแล้วนะเพื่อน นี่ครับ ก็มีใบจริงนะครับ มีใบจริงสองใบสามใบแล้วนะครับ แต่ละต้นนะครับผม เริ่มมีเยอะ เดี๋ยวผมจะให้จุลินทรีย์นะครับวันนี้ นี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผม นี่ครับสำหรับจุลินทรีย์ที่ผมจะให้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักปลานะครับ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ไตรโคเดอร์มานะครับผม อ่ะสำหรับสำหรับในน้ำหมักปลานะครับ ก็จะช่วยในการเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะครับ เพราะว่า จะมีปลานะครับ ปลาก็มีโปรตีน นะครับผม มีโปรตีนเนาะซึ่งจะทำให้พืชของเรานั้นโตเร็วนะครับผม สำหรับปลานะครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยให้พืชผักของเรานั้นเจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับผม ก็มันก็คล้ายๆกันเนาะจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ทุกตัวมันก็จะทำงานคล้ายๆกันเนาะ เพื่อนๆโอเคสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ ก็จะช่วยในการ แก้โรครากเน่าโคนเน่านะครับ ใบหยิกใบงอ ใบจุดใบด่างนะครับผมสำหรับไตรโคเดอร์มาเนาะ อ่ะโอเค แล้วอัตราที่ผมจะใช้นะครับผม นี่ครับน้ำหนึ่งลิตรนะครับผม น้ำหนึ่งลิตร อันนี้ก็จะใช้หนึ่งฝานะครับผม ผมจะใช้อย่างละหนึ่งฝานะครับ ต้องเขย่าก่อนนะเพื่อนๆมันตกตะกอนมาอยู่ข้างล่างหมดนะครับผม อ่ะ นี่ครับ ก็จะได้จากการหมักนะครับ หมักก็จะได้ ไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนจากปลานะครับผม จากเนื้อปลาเนาะ ฟอสฟอรัสก็จะอยู่ ไอ้ก้างปลาเกล็ดปลานะครับผม นี่ครับ โพแทสเซียมก็จะได้จาก สับปะรดนะครับผม ผมก็จะมีสับปะรดลำละเอียด สับปะรดปลา แล้วก็กากน้ำตาลนะครับผม อ่าโอเค แล้วก็ลำลำละเอียดก็จะได้ไนโตรเจนด้วยนะครับผมนี่นี่อยู่ในส่วนที่ผสมอยู่นี้ครับ แล้วก็จะทำให้พืชของเรานั้นโตเร็วนะครับผม ถ้ามีไนโตรเจนเนาะ อ่ะโอเคครับผม ใส่เข้าไปหนึ่งฝานะครับ นี่ มันอาจจะเข้มข้นนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อน เพราะว่ามันผ่านการหมักมาแล้วนะครับผม ไตรโคเดอร์มาผมก็ ใช้หนึ่งฝานะครับ อันนี้เป็นเชื้อ เป็นเชื้อสดนะครับผมที่ทำจากข้าวนะครับ แล้วผมก็ใช้ได้นานด้วยนะครับ ข้าวหนึ่งถุงนะครับผมก็จะมาขยายกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับผม นี่ครับข้าวหนึ่งถุงถุงก็มีอยู่สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับผม ใช้ได้นานเลยนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับผม หนึ่งขวดผมใช้แล้วผมก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับผม นี่ เขาให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวไปฉีดพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆ สำหรับการให้ปุ๋ยหมักนะครับผมก็จะให้ เดือนละเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เดือนละหนึ่งครั้งหรือว่าสองเดือนครั้งก็ได้นะครับผม สำหรับการให้ปุ๋ยหมักของผมนะครับผม ในหัวฉีดนะครับเราก็ทำให้เป็นละอองฝอยนะครับเดี๋ยวผมต้องตรวจสอบดูนะครับ เพราะว่ามันตันบ่อย <laughs> อ่ะโอเค อ่ะโอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ให้สัปดาห์ละสองครั้งหรือถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่มีเวลานะครับก็ใช้สัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับผมสำหรับจุลินทรีย์เนาะ แต่ของผมก็ บางอาทิตย์ก็ครั้งหนึ่งนะครับบางอาทิตย์ก็สองครั้งนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยว สัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผม ก็รู้สึกว่าจะได้ เกือบจะเดือนแล้วล่ะนะเนาะสำหรับผักชีเนาะ ในการเก็บเกี่ยวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะห้าสิบวันนะครับผมสำหรับ สำหรับผักชีเนาะ โอเคเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผม